ความคิดของผมเนี่ย เห็นว่าการศึกษากระแสหลักใช้ไม่ได้สอนอย่างเดียวมุ่งที่หัวสมอง เนี่ยเอาความคิดกับตัวกูมามีความเห็นแก่ตัว
การมีโภคทรัพย์ มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะก็เป็นจุดมุ่งหมายของการศึกษา ความสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่งเดียวกัน กับธรรมชาติหรือการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลสังคมเนี่ย มันก็ขาดหายไป
ในทางปฏิบัติสอนให้รักตัวเอง ส่วนมากคนไม่รักตัวเอง รักชื่อเสียงรักเงินรักอำนาจ เด็กที่มันสอบมันจะเอาที่หนึ่งอย่างเดียว รักรางวัลที่หนึ่ง หรือไอ้พวกนักกีฬาเนี่ยจะเอาเหรียญทองร่างกายพังหมด และอีกอันหนึ่งก็คือ จิตสิกขาเนี่ยการศึกษากระแสหลักขาดมากเลย แต่ขณะเดียวกันการศึกษาของพุทธทั่วไปก็สอนจิตสิกขาในแง่ของ หาความสงบส่วนตัว ไม่ตีประเด็นไปที่สังคม ผมพยายามจะหาทาง จัดการอะไรต่างๆเกี่ยวกับการศึกษาทางเลือกมาตลอด และตอนนั้นเนี่ยผมก็เกี่ยวข้องแล้วกับ ชูมัคเกอร์คอลเลจ ของสหราชกุมาร
เขาเน้นเรื่องการศึกษาอย่างเป็นองค์รวม หมายความว่าทั้งเรื่องสมองเรื่องหัวใจเรื่องจิตใจเรื่องภายใน แล้วก็เรื่องการมี commitment คือ head heart hands hand นี่ก็คือว่าจะทำยังไงให้การศึกษาที่เปลี่ยนผ่านคนที่เป็นผู้เรียนเนี่ยให้ลงมือปฏิบัติ เราก็จะมีอาสมวงสนิทโรงเรียนหมู่บ้านเด็ก เพราะทั้งสองที่เนี่ยอยู่ในบรรยากาศที่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติ อยู่ในบรรยากาศของชุมชนทางเลือก อยู่ในบรรยากาศของโรงเรียนทางเลือกแบบนี้ ทิศทางที่เราจะออกจากระบบใหญ่
นั้นจุดเด่นของเสเนี่ยก็เป็นการศึกษาเพื่อให้เข้าใจมิติด้านใน และขณะเดียวกันก็มีปฏิสัมพันธ์ กับผู้อื่นได้อย่างเกื้อกูล
ก็รู้สึกเราก็ตกลงกันเลยว่าจะเปิดเสมสิกขาลัยเนี่ย วันมาฆบูชา ก็เลยปรึกษากันว่าขอใช้ชื่ออาจารย์หมอเสมพอไปเล่าให้ท่านฟัง ท่านถือว่าเป็นเกียรติมากเลยเอาชื่อท่านมาใช้ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ให้มันอ่านได้ว่าเสม ถึงมา Spirit in Education Movement เอาไตรสิกขา ศาสนาพุทธเนี่ยมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมปัจจุบันให้ได้รักตัวเองต้องรักเพื่อนๆรักพี่น้องคนรอบข้าง
ซึ่งในปีแรกๆเนี่ยก็เน้น ให้มีวิทยากรจากต่างประเทศ ไม่ค่อยมีสอนใน ระบบโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย แต่จะสังเกตได้ชัดว่ามันเป็นเนื้อหาที่สัมพันธ์กับชีวิตโดยตรง การเห็นความจริงหรือเข้าถึงความจริงในการแสดงออก ของคน นะครับ แล้วก็รวมถึงการมองเห็นโครงสร้างภายในของคน
การอบรมแทนที่จะเป็น เรื่องการสอน อีกฝ่ายนึงก็ฟัง ก็มาเป็นการเรียนรู้ ผ่านประสบการณ์ นะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นวิธีการอบรมซึ่ง ตอนหลังก็เป็นที่นิยมกันนะ
เสมสิกขาลัยนี่ต้องมุ่งไปเห็นว่าคนยากไร้เขาเป็นยังไง ไม่ใช่ไปสอนเขา ไปเรียนจากเขา
ยิ่งกระบวนการโลกาภิวัตน์เข้ามาเนี่ย ช่องว่างระหว่าง คนมีกับคน ยากไร้เนี่ยมันขยายขึ้นตลอดเวลา ซึ่งเป็นวิกฤตของสังคมสมัยใหม่ทั่วโลก เนี่ยคนในเมืองคุณมีทุกอย่างอะแต่ชีวิตคุณว่างเปล่าชีวิตคุณไร้ความหมาย โดดเดี่ยวตัวเองมากขึ้น แม้จะอยู่ในครอบครัวอยู่ในบริษัทอยู่ในบ้านเนี่ยความสัมพันธ์มันเปราะบางมาก
เข้าใจเรื่องสังคมว่าทุกวันนี้มันเคลื่อนตัวไปยังไงมันวิกฤตยังไงเนี่ยเข้าใจมากขึ้นเราเข้าใจว่าเราอยู่จุดไหนของตัววิกฤตการณ์แบบเนี้ยแล้วเราจะสามารถทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้เนี่ยซึ่งตัวนี้มันทำให้เกิดสำนึกบางอย่าง กับตัวผู้เรียนทำให้เรารู้สึกไม่แปลกแยกกับ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไม่แปลกแยกกับคนยากจนไม่แปลกแยกกับ ปัญหาต่างๆ
ช่วงที่ดีที่สุดในชีวิตของเราก็10 ปี ให้กับพม่า แต่เราเปิดโอกาสให้เขาได้สร้างตัวเขาเอง เราสร้างคนเราสร้างไม่ได้หรอกผู้นำเราสร้างไม่ได้ ผู้นำเขาต้องสร้างตัวเอง กระบวนการเรียนรู้ที่น่าสนใจ ที่เราเห็นผลก็คือ เขามาฝึกกับเราทีละ 2-3 เดือน แล้วก็กลับไปทำงาน 2-3 ปีแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งอีก 2-3 เดือนกลับไปทำงานอีก 4-5 ปีกลับมาอีกครั้งหนึ่งอีก 2-3 เดือนอะไรเงี้ยซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยมันได้เรียน ได้ไปทำจริงได้กลับมาทบทวนเรียนรู้เพิ่มกลับไปทำจริงเรียนรู้เพิ่มแบบเนี้ย กระบวนการแบบนี้มันทำให้การเรียนรู้มันแน่น แล้วคนเหล่านี้ก็อุทิศตัวจริงจังถึงทุกวันนี้ ก่อนตั้งเสมเนี่ย คือสร้างสถาบันที่จะสร้างผู้นำรุ่นใหม่ ที่สามารถเป็นตัวจักรในการขับเคลื่อนเพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมได้
เอาความคิดเรื่องเกี่ยวกับ จิตวิญญาณในระบบนิเวศเนี่ย หรือ Deep Ecology นิเวศวิทยาแนวลึกเนี่ยมาคุยกัน นะไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็มีอยู่นะในการศึกษาระดับสูงเนี่ยแต่ว่า มันเป็นการศึกษาที่แยกขาดจากสังคมจากชีวิต จริงธรรมชาติเนี่ยมีคุณประโยชน์กับเราเยอะไม่เพียงแต่ ทำให้เรามีน้ำมีอากาศแล้วก็มีปัจจัยสี่ ธรรมชาติเนี่ยยัง สามารถจะน้อมใจเราให้สงบ และสามารถจะเปิดใจเราเห็นสัจธรรมได้ ในการศึกษาธรรมชาติเนี่ย มันก็คือการที่เราเนี่ย น้อมตัวน้อมใจไปเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ สำนึกในบุญคุณของธรรมชาติ รวมทั้งการเรียนรู้จากธรรมชาติ ในระดับที่ลึกถึงจิตวิญญาณได้
เพราะ20 ปีนี่มันเวลามัน ไม่ยาวไม่นานนะความท้าทายสำคัญก็คือแต่ละคน ไม่ใช่เสมสิกขาลัยไม่ใช่ไปสอนคนอื่นอย่างเดียวต้องสอนตัวเองด้วย ไอ้โลภโกรธหลงมันมีอยู่ในตัวเราขนาดไหนฉะนั้นคนที่ทำเสมก็ต้องมีเวลาภาวนา ต้องมีเวลาเป็นการให้มิตรซึ่งกันและกัน เพราะถ้าอันนี้ไม่ทิ้งอันนี้แล้วเนี่ย เสมก็จะไปได้ คือเสมสิกขาลัยไม่ได้เป็นคำตอบทั้งหมดอย่างน้อยก็ช่วย ให้คนสำนึก ในแง่จิตสิกขาด้วย ช่วยให้คน มองเห็นอะไรอะไรที่เป็นองค์รวมมากกว่าเป็นเสียง ไม่จำเป็นจะต้องยิ่งใหญ่ แต่คงคุณภาพไว้สมกับคำของชูมาเกอร์ที่ว่า small is beautiful ถ้าทำอันนี้ได้เนี่ยเสมสิกขาลัยก็จะเป็นประโยชน์ สืบต่อไป